สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เป็นชาวทุกท่านกันด้วยนะครับผม คลิปนี้เรามาอยู่กันในเกม Five Nights at Freddy's Simulator กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งก็ part ที่แล้วนะผมก็เล่น ภาคอะไรไปนะ ภาค4ปะ ใช่ภาค4 effect skill สวยมากนะ ครั้งนี้เรามาต่อกันที่ sister location กันนะครับ ยังซื้อได้ตัวหนึ่ง มีอีกประมาณ 3 ด่านนะที่เล่นได้ตอนนี้ ซึ่งเราจะมาเล่น sister location กัน หลังจาก 20 วันที่ไม่ได้เข้ามาฮะ ก็ ผมได้ทำ ช่องแยกมาอีกช่องหนึ่งแล้วก็จะทำเกี่ยวกับพวก การ์ด Vanguard นะครับเผื่อใครรู้จักนะครับ หรือใครอยากลองเล่นก็ลองไปรับชมกันได้ครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ทำวิดีโอนะ แต่จะทำเร็วๆนี้แหละ โอเค เรามาต่อกันเลยนะที่ sister location เรามาเล่น Circus Baby กันดีกว่า ห่างหายไปนานนะ20 วัน โอเค มา ถ้าใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็แนะนำมาได้นะครับ เพราะผมไม่รู้จะเล่นอะไร โอเค เผื่อใครเบื่อเกมผีแล้วอยากให้เล่นแบบ พวกเกมต่อสู้นู่นนี่นั่นนะ บอกได้เลย ตัวนี้ชื่ออะไรนะ ผมไม่ได้เล่นนาน Sister Location
You must let us inside the room.
คุณต้องให้พวกเราเข้าไปในห้องประมาณนั้น โอเค นี้เดินไม่ได้ โอเค เดินได้แล้ว
You must let us inside the room.
อ๋อ ห้องนี้เหรอ กด Z เพื่อร้องเพลง อ๋อ อ้าว โดนเรียบร้อย
We need you so that we can better.
skill ไม่รู้ทำอะไรได้ครับ
I guess you forgot about me.
เล่นดนตรี จบไปดี <laughs> You get a banana when you win เย่ เราจะมี 29 เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมลองดูอีกรอบ Circus Baby อุ้ย มันมีห้องอื่นไหมลองสำรวจไหม เปิดแผนที่ไม่ได้ใช่ไหมโอเค อ๋อได้เหรียญนะ
Sometimes I don't understand why people do the things that they do.
ไม่แน่ใจครับ โอ้เขาปิด โอเค ถ้าสมมติกดร้องเพลงปุ๊บ มันจะเพิ่มอะไร มันจะลด awareness
Isn't this why you came here? To be with her again?
เป็นค่าความกลัวผมก็ยังไม่เข้าใจนะคือถ้าค่าความกลัวซ้ายล่างเนี่ยมองเห็นใช่ไหมโอเค ค่าความกลัวซ้ายล่างเนี่ย awareness
We need you so that we can leave.
ถ้า มันเต็มแปลว่าเขาจะ ระวังมากขึ้น อันนี้ก็เต็มแล้วนะ อันนี้จำได้ใช่ไหม โอเค เอ้ามันขึ้นคอช
Looks like something bad happened.
เกม เฮ้ยเหมือนได้เงินเยอะใช่ไหม ลองดูครับ เราได้มา48เหรียญโอเค ยังซื้อไม่ได้ครับ ขาดอีกนิดหน่อย เล่นตัวอะไรดี Circus Baby ต่อไหม ผมว่าคลิปนี้ผมจะเล่น Sister Location ให้จบ เอาแค่ part เดียวก่อน เดี๋ยว EP หน้าก็มาทำต่อ เดี๋ยวผมฟาร์มเหรียญไว้ด้วย จะได้ไม่ต้องมานั่งเล่นซ้ำๆมันจะน่าเบื่อเอาผมคิดว่า เดี๋ยวเข้าไปดูห้อง ไหน
You won't die, and it will only hurt for a moment.
น่าจะ ถ้ามีซับไตเติลขึ้นก็ดี เข้าไปจ้ำเอ้ยกล้องปิดอยู่ active ปึ๊บ เรียบร้อยร้องเพลงด้วย โชว์
I don't understand. Time for your controlled shock.
ได้8เหรียญ56ซื้อได้ครับ โอเค Sister Location เรามาซื้อ Funtime Freddy อันนี้ Funtime Foxy แล้วก็ Ennard โอเค Funtime Freddy ครับ ตื่นขึ้นมา <laughs> ลิขสิทธิ์นะ แล้วมีเจ้า บอลบอลตัวน้อยไม่รู้ชื่ออะไรนะ เอ้ยเราปล่อยให้ตัวเล็กไปจัดการได้อ่ะ Go get them ให้เขาปิดประตูไหมเอาไม่ปิดด้วย เดี๋ยว เสียง jump scare ดูแปลกๆนะผมไม่แน่ใจมัน โอเคเดี๋ยวลองดูอีกรอบคราวนี้ผมจะลองใช้ skill ล้างมือ always wash your hand นะลุกขึ้นปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเรารอ skill จนเต็มแล้วเราจะลองใช้ดู ลองไปห้องอื่นดีกว่าอ้าวไม่ไปแล้ว อุ้ย สะดุ้ง <laughs> Legendary 20 บาท เอ๊ะอันนี้อะไรอ่ะ เอ๊ะเอาได้เทปด้วย ว่ามันซ่อนอยู่ข้างในนะ อันนี้ skill ใช้ได้ละ อะไรอ่ะ ออกไปอ่ะใช้ เดินไปไม่ได้ตอนนี้มันติด ตอนนี้เราเดินไปปุ๊บวิ่งไปปั๊บ ใช้ดี jump scare ได้ครับ โอ้ อันนี้เสียงน่ากลัวกว่าตัวเมื่อกี้นะตัวหลัก เอ๊ะ โอ้17ได้20เหรียญอันนั้นมาก็เลยได้เยอะเลย Funtime Foxy ครับ ในผ้าม่านแน่เลยผมว่า อีสปริงแท็บก็อินเซนฮิม เนี่ย ตื่น Funtime Foxy เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ เคยอ่านมาไม่แน่ใจ โอ้เกือบ โดนแน่โดนแน่ปึ๊บ jump scare เหมือนว่าจะมีสองเพศในตัวเดียวกันใช่ไหม ไม่แน่ใจนะ สองเพศในตัวเดียว อ่ะลองอีกรอบ skill ลองใช้ skill เดินเล่นเล่นดูก่อนเอาเงิน นั่นไงเหรียญ10 บาทหรือเปล่า เก็บเก้าอี้มาทั้งปวดหลัง โอเค How much how much เอ้14 บาทโอเค ถ้า skill ผมน่าจะบังคับให้ยามไปดูกล้องแน่เลย ให้ไปดูกล้องเนี่ย My Fun Day มี ใช้ skill ครับ เอ้า สก โอ้ เมื่อกี้กระตุกปะ เมื่อกี้คอมกระตุก มันเป็น skill เดียวกับฟ็อกซี่ภาคหนึ่งเลยครับ วิ่งไปแล้วระเบิดตู้มเลย ไหนตัวอะไรดี Funtime Foxy รอบ The Curve Effect อันนี้ โอเค ถ้าเรากด skill เราวิ่งไปจนหมดเวลาเราก็จะระเบิดแล้วเราก็ตายเอง เกมก็จะจบหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูครับ ทดลองหลายๆแบบ อันนี้เอ็นนาดใช่ไหมน่าจะใช่อุ้ยเข้าไปได้ด้วย ทะลุเข้าไปเลย อันนี้ชุด ไม่ได้เฮ้ยเงินเก็บเงินก่อน ตกใจนึกว่ามืออ๋อ อุ้ยสะดุ้ง <laughs> มันไม่แค่เก็บตังค์ ผมจะเก็บตังค์เอ้ยเดี๋ยว ห้องเกม ผมแค่จะเก็บตังค์แค่นั้นแหละ เดี๋ยวพอ active พออันนี้ผมวิ่งเล่นเฉยๆ เป็นไงตายจบ ยูโรสเอ้ยเราเสียเงินปะ <laughs> ลืมไปแล้ว แต่เราได้82 บาทนะครับนี่มาเอ็มนาดกันดีกว่า เอ็มนาดอันล็อก โอ้กลับหัวละ โดนห้อยหัวตอนแรกนะ เนี่ยหมดมาละ Pretend โอ้ เป็นโครง endoskeleton ใช่ไหม ได้เหรียญมา15โอเค ผมขอไปแค่หยิบอันนั้นแค่นั้นละ โอ้ย active หลายๆรอบเดินไม่ได้ ดูเงามันซิ เดินไปไม่ได้แล้ว skill คืออะไร ผมกดแล้ว ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่เข้าใจ skill เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมไปหยิบเหรียญกัน หรือว่ามันลดค่า awareness ผมไม่ได้สังเกต นะแค่ active หนึ่งรอบเราจะบีบเหรียญค่าละอ๋อ ไปไม่ได้โอเคเนี่ยเราก็จะรอให้เขา active ปึ๊บ active ปึ๊บเราเก็บเหรียญแค่เก็บเหรียญเออน่ะ กด skill เป็นไง เข้าไม่ได้ <laughs> กด skill ไม่รู้ช่วยอะไรนะ ผมไม่ได้สังเกตตรง awareness อีกละมันขึ้นเต็มเลยเหรอ ผมลองดูอีกรอบนะผมลืมสังเกตอีกละมัวแต่มุ่งมั่นเก็บเหรียญ เดี๋ยวรอค่า pretend นะ หลอกลวง แกล้งหรือสักอย่าง ถ้าผมกดปุ๊บ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ เกือบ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 ใช่ไหมยังไม่โดนนะโอเค <laughs> ปึ๊บ โดน spot on camera แล้วก็โดน jump scare นะ เออ ผมชอบเสียง jump scare นี้มากไม่รู้ทำไม เอ้ โอเคมาเดี๋ยวผม เล่นครบทุกตัวแล้วเดี๋ยวผมไล่ทุกตัวอีกรอบหนึ่งไล่เล่นทุกตัวอีกรอบหนึ่งนะ ผมจะลองทำแบบเป็นคลิปละหนึ่งภาค ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามภาคสี่แล้วนะ ก็ภาคนี้ก็เป็น sister location หนึ่งภาคนะ โอเคไปเลย Circus Baby 5 บาท
You must let us inside the room.
อากาศหนาวมากนะ ช่วงนี้ ปากผมแตกด้วยนี่ ยิ้มมากไม่ได้อะ แซ่บปะ จะจำแล้วจะจำแล้วเร็วๆร้องเพลงให้ฟัง เออ
Want to see the sleeping room?
ถือว่าเป็นการฟาร์มเหรียญอีกแบบหนึ่งด้วยนะ โอเค Sister Location ครับ Funtime Freddy คลิปข้างบนดูซ้ำไปซ้ำมาเมื่อก่อนมันรู้สึกมีเยอะกว่านี้ รู้สึกเอง มา อันนี้มันก็ดูง่ายนะ แล้วแค่รอเขาให้เขา active เดี๋ยวผมก็เดินไม่ติด โดนสแกนรอบนะ เขาปิดแต่ผมเข้าไปแล้ว โอ้32 บาท ดูแฟสคอย มี100ละ เฮ้ย มา ต่อไป อันนี้มันชอบขึ้นมา มันเหมือนสุ่มขึ้นมานะ แต่ไม่รู้มันทำอะไรได้ ไป Funtime Foxy You're cool ผมครับ โอ้ มีเหรียญ2อันเลย แบบนี้ก็เยี่ยมเลย ครับ โอเค สึก ใครอยากให้เล่นเกมอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าผมกล้าเล่นนะ ผมก็จะเล่น หรือเกมสนุกๆก็ได้ครับ พวกยิงปืน หรืออะไร แล้วแต่ Roblox พุ่งไปแล้ว ระเบิดตู้ อะไรไม่รู้ <laughs> ฟังไหมอ่ะ จะไปนาดอีกรอบแบบ มารอบสุดท้ายละ ห้อยหัวนะครับ ไอ้ข้างล่างนั่นคืออะไรอ่ะ โอ้ย อันนี้คืออะไร ลำไส้ ไม่รู้ครับ มีเหรียญอีกแล้วเก็บเลย ห้องค่อนข้างแคบนะแบบ ภาคนี้ พรีเทนผมไม่เข้าใจคืออะไร พรีเทนคนอื่นเหรอคืออะไร ไม่เข้าใจ เดินไปไม่ได้ โอ้ยแอคทีฟทันทีเลย เหมือนว่าการดูกล้องถ้าเล่นตามเกมจริงมันจะแบบว่าตัวละครจะไม่เดินใช่ไหมอ่ะโดนเรียบร้อย มันเดินอ่ะ โอเค โอ้ยโอเคก็จบไปแล้วนะครับกับ Five Nights at Freddy's Simulator ใช่ไหมกับภาค Sister Location นะครับ ก็เล่นครบไปเลย4ตัว ที่ก็มันมีตัวอื่นอีกนะแต่เขาคงทำแค่นั้นแหละ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เกมที่อยากให้เล่นกันด้วยนะ ผมว่าจะได้เล่น โอเค คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็คอยติดตามครับ ขอบคุณที่รับชมครับ